คุณคุณเฮื่อทัดดาวแย่ทัดดาวกูดมอร์นิ่งทัดดาวอาดูสุดเตลทัดดาวสุดเติลทัดดาวสวยนายอะนายอะแย่แย่สิน ยายปังอ่ะยายเคนอีกยายปังะุงอโอ้โอ้ยคำเมียก็วะอืโอ้ยสุดตม้น Good morning